ใช้งานโปรแกรม Offset ค่ะ แต่ว่าจะเป็น Offset อะไรนั้นนะคะ ต้องไปติดตามกันในคลิปค่ะ แต่เรานะคะจะนำเป้าปริซึมนะคะ มาวางในระยะแนวราบนะคะ ซึ่งเป็นระยะที่เท่ากับจุดศูนย์กลางนะคะ ที่เราจะทำการรังวัดนั่นเองค่ะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะมาสาธิตการใช้งานโปรแกรม Offset ค่ะ แต่ว่าจะเป็น Offset อะไรนั้นนะคะ ต้องไปติดตามกันในคลิปค่ะ ค่ะและสำหรับโปรแกรม Offset ที่หนึ่งจะมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือโปรแกรม ANG OFFSET นั่นเองค่ะสำหรับการใช้งานโปรแกรม ANG OFFSET นะคะ เราจะใช้ในกรณีที่เรานะคะไม่สามารถนะคะนำเป้าปริซึมนะคะ ไปวางณจุดที่เราจะทำการรังวัดได้โดยตรงนั่นเองค่ะ อย่างเช่นนะคะ จุดศูนย์กลางของต้นไม้ค่ะ เสาไฟ หรือว่าจะเป็นตู้โชว์ภายในร้านค่ะ แต่เรานะคะจะนำเป้าปริซึมนะคะ มาวางในระยะแนวราบนะคะ ซึ่งเป็นระยะที่เท่ากับจุดศูนย์กลางนะคะ ที่เราจะทำการรังวัดนั่นเองค่ะ และสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะทำการรังวัดหาจุดศูนย์กลางของตู้โชว์ภายในร้านค่ะ เราก็ได้นำเป้าปริซึมนะคะ มาวางด้านหน้า ตรงตำแหน่งจุดศูนย์กลางของตู้โชว์แล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานกันเลยค่ะค่ะหลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องนะคะ แล้วตั้งค่าต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มแรกนะคะของการเข้าใช้งานโปรแกรม Offset นะคะ ให้เรากดที่ปุ่มวัดระยะค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากดเปลี่ยนหน้าเพจที่ เอฟ สี่ ค่ะ โปรแกรม Offset นะคะจะอยู่ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ กดเข้ามาเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ โปรแกรม Offset นะคะ เขาจะมีให้เราเลือกใช้งานนะคะ ทั้งหมด สี่ รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะก็จะเป็น Angle Offset นะคะ รูปแบบที่สองนะคะ Disc Offset ค่ะ รูปแบบที่สามค่ะ Pan Offset ค่ะ และรูปแบบที่สี่จะเป็น Column Offset ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ อย่างที่หนึ่งได้บอกไว้เมื่อต้นคลิปนะคะ ว่าเราจะทำการสาธิตกันที่ Angle Offset ค่ะ ส่วน Offset อื่นๆนะคะ หนึ่งจะมาสาธิตในคลิปต่อๆไปนะคะ เราก็กดเข้าที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมนะคะ ที่เรามาวางไว้ตรงด้านหน้าของวัตถุตรงจุดศูนย์กลาง ที่เราจะทำการรังวัดแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Mask ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ทำการรังวัดมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราดูที่ค่า เอช ดี ตรงนี้นะคะ จะเป็นค่าจุดศูนย์กลางของตู้โชว์ภายในร้านค่ะ จะอยู่ที่ สอง เมตรนะคะ ยี่สิบหก เซนกับอีก สี่ มิลค่ะ ค่ะแล้วหากเราต้องการหาค่าในจุดถัดไปนะคะ ก็ให้เรานำเป้าปริซึมนะคะ ไปวางณตำแหน่งด้านหน้านะคะ ระหว่างจุดศูนย์กลางของวัตถุนะคะ แล้วให้กด next ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ แล้วทำตามขั้นตอนเดิมได้เลยค่ะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการใช้งานโปรแกรม ANG OFFSET ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะ ที่สาขารังสิตค่ะ หรือจะเป็นโชว์รูมทีนัมเบอร์วันจังหวัดสมุทรปราการก็ได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ค่ะ ค่ะ และสำหรับคลิปหน้านะคะ หนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรม Offset อะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ